สวัสดีนะคะมาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะ มื้อนี้นะคะค่ำคืนนี้นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีแล้วค่ะอันนี้ก็คือว่า เสียงกบเสียงเขียดเสียงอัน นู่นนี่นั่นนี่มันเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะเนาะพอดีอัน นกอยู่อยู่บ้านสวนนะคะเนาะพอดีนกอยู่บ้านสวนเพราะว่าบ้านนกเกาะหอก็ฝนตกนะคะ อยู่จังหวัดนี้ฝนตกนะคะแต่ว่าก็ตกบ่ทันได้หยุดนะคะเพราะว่าฟ้าก็ฮ้องมาแล้วแต่ว่าฟ้าบ่แลบเนาะนกก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ ฟังเสียงเขียดเสียงกบ แล้วก็เสียง ที่ว่าเขียด อีนาเขียดอีแอ๊กนะคะมันฮ้องไหมคะ <laughs> เนาะ มันก็สิเข้าในเครื่องนี่หมดแหละค่ะเนาะพอดีอั่นมื้อนี้นะคะนกก็สิพามาเบิ่ง สมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะคะที่ว่า ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหานะคะ มื้อนี้นะคะนกกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆหรือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ อ่าในประเทศไทยก็ดีประเทศลาวก็ดีหรือประเทศใดๆก็ดีนะคะที่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ มื้อนี้นะคะนกก็จะเอาสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนี่ค่ะอันนี้ผู้ใดฮู้จักแน่เอ่ย <laughs> อันนี้สิเป็น กระท่อมนะคะอันนี้กระท่อม อ่าก้านแดงหางกั้งนะคะที่เขาเอ่ยกัน ที่นกมีผูกนี่นะคะเพราะว่าหนึ่ง พวกเนี่ยเวลาไอ้ คือมันใส่ใส่ใส่เป็นสมุนไพรได้เลยค่ะแมนใส่เป็นสมุนไพร เป็นแบบว่า เกี่ยวกับร่างกายของคนเฮานี่แหละแต่จริงๆแล้วนะคะ อ่ากระท่อมเนี่ย ถ้าถ้าเป็นแบบพื้นเพของเขาจริงๆเลยน่ะสิอยู่ทางแถบภาคใต้นะคะ ทางอันพี่น้องทางแถบภาคใต้ ก็สิฮู้จักกันดีเด้อค่ะว่า กระท่อม ก้านแดงหางกั้ง คือมันเป็นแบบใด อันนี้สายพันธุ์นี้นะคะเนี่ยเนี่ยเบิ่งค่ะเนี่ย อันนี้ก้านแดงนะคะก้านแดงของเขาเด้อค่ะก้านแดงของเขาก็คือว่า ก้านเห็นเห็นบ่ค่ะนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายๆคลิปเด้อค่ะนกจะซูมให้เบิ่งไกลๆอันนี้ก้านของเขามันสีแดงๆค่ะเนี่ยอันนี้คือก้านแดง หางกั้งนี่ก็หมายถึงว่า ค่ะเป็นก้านแดงสายพันธุ์ตรงของเขาเลยนะคะ ก้านเขาจะเรียวๆยาวๆแล้วตรงตรงตรงก้านของเขาตรงเนี้ยค่ะเนี่ยก้านของเขาเนี่ยมันจะออกแบบแดงๆอันนี้คือเป็นสายพันธุ์แบบดั้งเดิมบ่ได้ต่อยอดบ่ได้เสียบยอดเลยค่ะอันนี้คือเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมเลย แล้วก็ อ่ากระท่อม ก้านแดงหางกั้ง สังเกตเบื้องใบเขาด้วยค่ะใบเขาจะเรียวๆยาวๆสีใบบ่ใหญ่เด้อค่ะบ่บ่ใหญ่คือสายพันธุ์อื่น แต่ว่า อ่ากระท่อมก้านแดง หางกั้งเนี่ย เวลาเขาเคี่ยวเด้อค่ะเขาเคี่ยวเด้อค่ะ มันสิออกอาการที่แบบว่า มึนๆงงๆนิดนึงมันจะมีรสชาติแบบ เหมือนเมาๆอ่ะแมนแต่ว่าบ่เมาหลายค่ะ อันนี้สังเกตได้จากที่ว่า อ่านกเคยเคี่ยวแบบตอนตอนที่นกปวดท้องเนาะอันนี้คือมันแก้แก้ปวดท้องแบบเวลาเฮาเฮาทายหลายไหมคะเฮาทายหลายจังซี้ เฮาทายหลายเฮาก็ อันนี้เป็นยาเป็นยาเขาเอิ้นว่า มันเป็นสมุนไพรแบบ คล้ายๆก็หามทายได้ไหมคะหมายถึงว่า นกก็ สีสีเด็ดออกมาใบหนึ่งไหมคะแล้วนกก็สิไปไปไอ เอาน้ำตาล น้ำตาลเขาไหมค่ะใส่ใส่ใส่ในห่อนกใส่ในห่ออ่าของ ของไอ้ กระท่อมเนี่ยห่อห่อห่อ แล้วก็เคี่ยว อันนี้มันสีเฮ็ดให้เฮาบ่ทายท้องสีเฮ็ดให้เฮาแบบหยุดทายท้องได้อะค่ะเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นนกเคยทายท้องเนาะ บัดนี้มันคือ มันก็เดึกแล้วอะนกก็บ่รู้สิหายาใส่เนาะบัดนี้ถามมันทวดทวดนกเพิ่นก็เลยบอกว่า อันนี้อะเคี่ยวได้ ให้เอาน้ำตาลใส่นกเอาน้ำตาลใส่นกก็เคี่ยว หามทายได้ดีเลยค่ะตัวนี้เป็นสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะคะเนาะอันเนี้ย เนี่ย อันนี้สิเป็นสายพันธุ์แท้นะคะสายพันธุ์แท้จะไม่ได้ คือบ่ได้เสียบยอดค่ะตรงนี้สิบ่ได้ เพิ่นว่า สิบ่ได้ไปเสียบยอด เอาสายพันธุ์อื่นมาเสียบนะคะอันนี้คือเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์แบบตรงของเขาเลยสายพันธุ์ตรงของเขาเลยสายพันธุ์นี้แหละค่ะถ้าผู้ใดเคยเคยเคี่ยว เนาะ ก็สิเฮ็ดให้แบบขยันค่ะขยัน <laughs> ขยันค่ะ ขยัน หมายถึงว่าหนึ่งเฮ็ดงานบ่เมื่อยสองเฮ็ดตากแดดตากลมจั่งใดก็บ่เมื่อยบ่ร้อนเป็นค่ะ อันนี้นะคะ จากจากนะคะจากประสบการณ์จริงเนาะที่ว่านกอะเคยเฮ็ดงานแบบหลายๆนะคะ แบบ คือมันก็เป็นสมุนไพรน่ะเนาะแต่ว่าทางทางบ้านเฮาเนี่ย เขาสิบ่ค่อยนิยม แต่ว่าทางภาคใต้เนี่ย เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่แบบ คือสืบทอดกันมาเรื่อยๆจนมาตกถึงรุ่นนี้ปีนี้พศนี้นะคะก็หอก็ปลดล็อก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาปี หกสิบสี่ ค่ะ ก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดที่แบบว่าเขากินกินเพื่อเพื่อแบบให้ให้มีให้มีแฮงเฮ็ดงาน แล้วก็กินเป็นยากินเป็นแบบสมุนไพรจริงๆแล้วอันนี้ลดลดความดันลดอ่าเขาเรียกว่าลดลดน้ำตาลในเลือดอ่ะ อันเนี้ยแก้เบาหวาน ก็ถามว่าดีบ่ก็จั่งซี้เลยค่ะเนาะคือจริงๆแล้วสรรพคุณของเขามันมันหลากหลายเลยค่ะ เพราะว่าถ้าจะให้นกเว้านี่คือเว้าบ่หมดแต่นกก็เน้นเน้นเน้นจากประสบการณ์นะคะเน้นจากประสบการณ์มาเลยก็คือว่าหนึ่งอ่าแก้อ่าถ่ายท้องท้องเสียนะคะกินอันเนี้ยคือว่าอยู่แล้วก็จากคนที่ว่าเป็นเขาเอิ้นว่าอะไรอะน้ำตาลในเลือดเยอะบอกเขาเป็นพวกแบบเบาหวานน่ะคือว่ามันสิลดลดตัวนี้ได้เนาะอันนี้ก็คือว่าจากประสบการณ์จริงนะคะอันนี้นกก็อ่าเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆเบิ่งเด้อค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเป็นทางภาคเฮาเนี่ยนกบ่แน่ใจว่าผู้ใดสิรู้จักหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เขาก็สิดังในอ่าภาคภาคใต้เด้อค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆหรือพี่น้องชาวภาคใต้นะคะเพิ่นก็สิรู้จักกันดีเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สิเคี่ยวเป็นสมุนไพรมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นคือรุ่นสู่รุ่นนะคะจนมาตกถึงรุ่นนี้ก็จนได้มาปลดล็อกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาปีหกสิบสี่นะคะเนาะอันนี้นกก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะอันนี้นกก็ปลูกไว้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะเนาะเนี่ยค่ะอันนี้นะคะดอกของเขานะคะอันนี้คือคือว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวนกจะซูมให้เบิ่งไกลๆนะคะอันนี้เป็นดอกเนี่ยค่ะอันนี้กำลังล้างล้างเป็นแล้วอันนี้เบิ่งนะคะมันมีแมงมากินของนกเด้อมันหูดีหูดีนะคะเพื่อนๆพี่ขนาดแมงมันยังหูดีนะว่าอันไหนแซ่บว่าแซ่บไปคิดเบิ่งแล้วกัน เออมันมันฮู้ดีค่ะ มันฮู้ดี มันฮู้ดีคือหยังเนี่ยค่ะ มันฮู้ว่าอันใดแซ่บมันฮู้ว่าอันใดบ่แซ่บจั่งซี้แหมค่ะ เบิ่ง มันเบิ่งมันมาหลอยกินของนกเบิ่ง <laughs> เนี่ยค่ะ เบิ่งอันนี้คือกันเนี่ยค่ะเห็นบ่เผลอบ่ได้เลยค่ะ มันสิมีแมง มันสิเป็นแมงอิหยังบุนกอะ มันมันต้องมาส่องไฟเบิ่งยามมื้อคืนค่ะ มันสิมักมากินยามมื้อคืน บางมื้อเด้อค่ะเนี่ยกลนกลนหมดเลยเนี่ยกลนหมดเลยแทบสิบ่มีใบเลย มันรู้ว่าอันใดเป็นสมุนไพร มันรู้ว่าอันใด อ่า กินได้เลยค่ะ นกก็บ่รู้ว่ามันเป็นแมงอิหยังคือกัน เพราะว่ามันต้องออกมาส่องไฟช่วงดึกๆอะ มันสิบินมาเกาะ เพราะว่าช่วงเช้าๆประมาณสักตีสามตีสี่มันก็บินหนีแล้ว เนี่ยเห็นบ่นี่ ใบนี้ก็แว่งแล้วเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ถ้าสายพันธุ์ของเขาแท้ๆเด้อค่ะ สายพันธุ์ก้านแดงของเขาแท้ๆ ใบของเขามันจะเรียวยาวอย่างนี้เด้อค่ะนี่สังเกตเบิ่งอันนี้สิแก่น้อยค่ะ แต่ถ้าใบสีเนี่ย ใบออกสีแบบเขียวอ่อนเนี่ย คือว่าใบใบสีบ่ทันได้แก่ปานใด อันนี้ก็คือว่ากะสิแก่แก่พอประมาณ แต่ถามว่า เด็ดกินได้ไป เคี่ยวได้ไป อันนี้ก็พอเคี่ยวได้ค่ะ เนาะพอเคี่ยวได้อยู่ แต่ถ้าจะให้ดี ต้องเป็นใบเขียว ใบเขียว ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ก็ได้แล้วเนี่ย ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะก็นับเบิ่งค่ะ แถวที่สาม แถวที่สามเนี่ยก็เอาได้เลยนะคะ อันนี้มันก็สิใบเขียวจักหน่อยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นดอกของเขาด้วยค่ะเนี่ยเนี่ยค่ะ อันนี้สิเป็นดอกเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้สิเป็นดอก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นดอก อันนี้ชำมาจากต้นใหญ่ของเขาเด้อค่ะ อันนี้คือว่า นกไปไปชำกิ่งมาเลย ไปชำกิ่งจากต้นต้นพ่อต้นแม่เขามาเลย คือว่าต้นใหญ่ของเขาเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นกิ่งมาจังสี่เลย เนี่ยค่ะ มันก็สิมีหนึ่งสองสามสี่ แต่เวลาเฮาสี สีเขาเอิ้นว่าสีตอนน่ะ เฮาก็ต้องมาตอนออก เนี่ย ตอนตอนได้อีกอีกอีกสามกิ่งค่ะ เนี่ยตอนได้อีกสามกิ่ง แต่ว่านกบ่ทันได้เฮ็ดดอกนกนกให้เขากลางกลางใหญ่ให้เขามีมีลำต้นขึ้นก่อน อันนี้นกก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาปลดล็อกแล้วเรียบร้อย เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน แต่ว่าสมุนไพรชนิดนี้สีดังในภาคใต้ ภาคใต้นี่ฮู้จักทุกหลังคาเรือนค่ะเนาะพี่น้องชาวใต้นะคะเนาะ อันนี้นกก็อยู่อีสานนะคะ นกก็ฮู้จักคือกันนะคะ <laughs> ที่ฮู้จักว่าแม่นหยังเด้อค่ะ เพราะว่า คือคือนกกะบ่กะบ่ขายดีเนาะ กับบัดนี้ทวดทวดเพิ่นก็เลยบอกว่า ก็เอาอันนี้มาปลูกไว้ เพื่อจะเป็นสมุนไพรในในในครัวเรือนนะคะเนาะ เวลานกปวดท้องก็ดี หรือสิเป็นแบบพวกความดันความหยังก็ดีนกก็สิเคี่ยว แต่บ่ได้เคี่ยวหลายเด้อค่ะ ที่บ่เคี่ยวหลายเด้อค่ะเพราะหยัง เพราะว่าก้านแดงเนี่ย มันสิมีรสชาติที่เมานะคะ ถ้าคนบ่เคยเคี่ยวอย่างนกนี่ บ่ได้อะค่ะ นิดนึงนี่ก็ คือคือให้มันเป็นยาน่ะ บ่บ่ได้ว่าเฮาสิไป แบบเอาเยอะแยะมากมายสี่ห้าใบจั่งซั้นโอ๊ยไปไสบ่ได้แล้วค่ะ เมาคักๆค่ะ แต่ว่าเนี่ยคือว่าก้านแดงของเขาเนี่ย มันสิออกรสชาติ มึนๆไหมคะเวลาเวลาเขาเคี่ยวมันสิออกแบบมึนๆ แต่ว่าถ้าเคี่ยวเป็นยาเนี่ย มันมันโอเค เนาะ นกก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะ อันเนี้ย เดี๋ยวนกจะให้เบิ่งดอก เนี่ยค่ะ อันนี้ออกดอกแล้ว เนี่ยออกดอก เนี่ยค่ะ ก้านแดงแรงแซงทางโค้งเนี่ยค่ะ อันนี้เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะค่ะ เขาเจ้าเว้ากันเนาะนกก็บ่เคยฮู้ดอกค่ะ <laughs> นกบ่เคยฮู้ดอกจนเจ้าของนี่แบบบ่บ่ขายดีไหมค่ะนกเนาะ นกก็เลยอั่นทวดเพิ่นก็เลยอั่น มาปลูกแล้วเพิ่นก็ให้นกเคี่ยว เพราะว่าพวกเนี้ยมันสิลดมันสิลดพวกความดันลดพวกโรคเบาหวาน แล้วก็ เวลาท้องเสียท้องหยังเสียเฮาก็เคี่ยว เป็นเป็นเป็นแบบว่าให้ ให้ให้หยุดท้องเสียได้เนาะ จากอันนี้แบบประสบการณ์จริงๆเลย อันนี้ก็มาเว้าให้สู่ฟังนะคะ แล้วก็เอาต้นมาให้เบิ่งเนาะ เพื่อพี่น้องอัน อยู่ภาคอีสานเฮาหรือว่าผู้ใดบ่ทันได้รู้จักนะคะเนาะ อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวนกสิซูมให้เบิ่งไกลๆนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งดอกเขา มาเบิ่งดอก พืชชนิดนี้นะคะเพิ่นมักน้ำแฉะๆนะคะเนี่ย พืชชนิดเนี่ยเพิ่นมักน้ำแฉะๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเบิ่งได้เนี่ยค่ะ เพิ่นมักน้ำแฉะๆ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนกสิให้เบิ่งเบิ่ง อ่า เนี่ยค่ะ เห็นว่า เนี่ย อันนี้ อันนี้สิเป็นดอกของเขานะคะ อันเนี้ยสิเป็นดอกนะคะ ใบนี้ ใบนี้อ่อนนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ใบ ใบเหลือง เหลืองลักษณะสีอ่อน ใบนี้ก็อ่อน แต่ใบนี้เขียวแน่ แต่ว่าก็ยังเคี่ยวบ่ได้นี่ค่ะ เนาะ อันนี้ก็ โดนแมงเจาะไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ต้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ เพราะว่าแมงเนี่ยมันฮู้ดีขนาดเด้อค่ะว่าอันใดแซ่บบ่แซ่บนี่ นี่ค่ะ อันนี้คือกันนี่นี่ อันนี้ที่เป็นดอกเขาเลยค่ะ นี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์แท้เด้อค่ะ เป็นสายพันธุ์แท้เนี่ย สังเกตเบิ่งค่ะเนี่ย ก้านของเขามันจะตรงเนี้ยมันจะแดงเห็นไหม จะแดง แล้วถ้าเป็นอ่าก้านแดงหางกั้งเนี่ยเห็นไหมใบเขามันจะเรียวยาว ใบเขามันจะเรียวยาวนี่ค่ะ มันสิเรียวยาว มันสิบ่ใหญ่สายพันธุ์นี้ มันสิมีความความเมาเมาอยู่ในโตของเขาเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้นกก็เอามาให้เบิ่งนะคะเนาะจังไดคลิปนี้นะคะ นกก็พามาเบิ่งกระท่อมเด้อค่ะ ต้นกระท่อมก้านแดงหางกั้งเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีค่ะ